จากกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ซึ่งดำรงตำแหน่งอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด จากกรณีคำสั่งให้ออกจากราชการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยมีการยื่นเรื่องในการร้องเรียนเพื่อขอให้ประธานศาลปกครองสูงสุดทำการตรวจสอบและดำเนินการทางวินัย กับทางด้านของตุลาการเจ้าของสำนวน ซึ่งเนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เป็นกลาง ไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ และยังมีการละเลยพยานและหลักฐานฝ่ายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อีกด้วย โดยปราศจากความเป็นกลาง มีอคติ และกระทำโดยมิชอบ รวมทั้งมีการสรุปข้อเท็จจริง เอนเอียงไม่เป็นกลาง เป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรมของตุลาการศาลปกครองอย่างร้ายแรง จึงขอให้พิจารณาเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ซึ่งจากกรณีที่คณะกรรมการมีมติให้ออกจากราชการ เป็นแค่ปลายบัตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงเท่านั้น จากที่คาดการเอาไว้ตามกรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล จนกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงได้ คงต้องใช้เวลาอีกเป็นปี เพราะในการพิจารณาของคณะกรรมการในรอบนี้ ถือได้ว่าเป็นอำนาจท้ายๆที่ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำได้ ซึ่งถึงแม้ว่าผบ.ตร.นั้นจะมีการเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันยังมีกระบวนการอื่นๆอีก ซึ่งสำหรับการเดินเกมของบิ๊กโจ๊กต่อจากนี้ก็คงจะดูเหมือนว่ากำลังเดินเกมแบบเงียบๆ